ตัวนี้ค่ะมากับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วค่ะ แล้วเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือ always on display นะ วัดในเรื่องของ blood oxygen ได้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ นับก้าวแล้วก็มีกีฬาเยอะแยะมากมาย กันน้ำเนี่ยที่แรงดันน้ำถึง ห้าสิบ เมตรเลย ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ เขาบอกว่า สิบสี่ วัน เดี๋ยวต้องมาลองกันว่าเป็นยังไง แปรงสีฟันอิเล็กทรอนิกส์จาก realme ตัวนี้จะเป็นยังไง ขอแกะเลยแล้วกันนะ โอ้ ดูดี จะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานพวกแปรงไฟฟ้าแบบนี้ อยากจะใช้กับตัวนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะพามาแกะกล่องสิ่งที่ไม่เคยแกะมาก่อนตั้งแต่ทำ iaumreview มาเลย ก็คืออันนี้เป็น Electronic Toothbrush นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า realme m วัน Sonic Electronic Toothbrush แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนาฬิกาตัวใหม่จากทาง realme นะคะ กับ Realme Watch S Pro ค่ะ realme เนี่ยถือว่ามีการทำ เอ ไอ โอ ที หรือว่าสินค้า ไอ โอ ที พวกนี้ออกมาได้อย่างรวดเร็วมากนะ แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกนะคะกับ Realme Watch S Pro ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย นาฬิกาจาก realme นะคะ จริงๆก็มีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมากับคอนเซปต์ที่บอกว่ามือโปรอย่างมีสไตล์ เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ แกะเลย เออกล่อง realme เนี่ยสีเหลืองแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ตลอดเลยเนาะ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะมีสเปคคร่าวๆบอกค่ะ อย่างแรกเลยคือจอ มันมาพร้อมกับจอขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของการวัด blood oxygen ได้ แล้วก็มี จี พี เอส ในตัวไม่ใช่ จี พี เอส ธรรมดา เพราะว่าเป็น Dual Satellite นะคะ จี พี เอส รวมทั้งกันน้ำได้สามารถที่จะลงไปว่ายน้ำได้เลยนะคะ แวบมาแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยวัสดุนะคะของตัวเครื่องจะเป็นสแตนเลสนะ stainless steel อ่านี่นะคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นสายซิลิโคนนะคะ ที่ให้มากับกล่องในกล่องเลยก็จะเป็นสายสีดำในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยแรป อันนี้เป็นที่ชาร์จนะคะ ตัวชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ ก็สามารถจะเอาตัว Realme Watch S Pro นะคะ วางแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กในรูปแบบนี้ แล้วก็ยังมีอีกกล่องหนึ่งมาให้ตรงนี้ ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ คู่มือการใช้งานหนึ่งอย่าง อ่า อุปกรณ์ประมาณนี้ที่อยู่ในกล่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงให้ดูฟึบมา ดูดีพรีเมียมมากนะคะ เขาบอกว่ามาพร้อมกับสโลแกนนะคะ มือโปรอยากมีสไตล์ เออ มาเริ่มจากการดูใกล้ๆกันก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกัน ตัวนี้ค่ะมากับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วค่ะ แล้วเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือ always on display นะ คุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกดดูทุกครั้งอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าปัดแบบนี้ ให้เลือกได้สองแบบแบบอนาล็อกหรือว่าแบบดิจิตอลก็ได้นะคะทีนี้หน้าจอเป็นยังไงบ้าง หน้าจอค่อนข้างจะสวยงามเลย แล้วก็เรียกว่าเราสามารถที่จะปัดนู่นปัดนี่นะคะ ได้อย่างรวดเร็ว อุ้มลองใช้งานเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็ที่บอกไปนะคะว่าวัดวัดในเรื่องของ blood oxygen ได้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ นับก้าว แล้วก็มีกีฬาเยอะแยะมากมาย ส่วนหน้าปัดนาฬิกานะคะ สามารถเปลี่ยนได้ถึง หนึ่งร้อย แบบเลยทีเดียว มีอยู่ในตัวแอปพลิเคชัน Realme Link นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้อุ้มก็ จับจองเป็นเจ้าของแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นรูปตัวเองเรียบร้อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ workout ค่ะ ก็จะมีกีฬาต่างๆ เดี๋ยวอุ้มจะเอาไปใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ตดูค่ะว่ามันเนี่ยจะ track เรื่องของการเต้นของหัวใจออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกันน้ำสามารถจะใส่ลงน้ำได้เลยนะคะ กันน้ำเนี่ยที่แรงดันน้ำถึง ห้าสิบ เมตรเลย แล้วก็ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้เขาบอกว่า สิบสี่ วันเดี๋ยวต้องมาลองกันว่าเป็นยังไงเออมาดูที่หน้าตาของมันนิดนึงค่ะ ตัววัสดุที่ใช้งานนะใช้ทำตัว Realme Watch S Pro ตัวนี้นะคะ จะเป็น stainless steel ค่ะ ก็คือใช้วัสดุเกรดอย่างดีเลย สวยงามนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเลย มันก็เลยไม่รู้สึกว่าหนักเวลาอยู่บนข้อมือของเราอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้ไปดูรีวิวกันเร็วๆนี้ ไปต่ออย่างรวดเร็วที่ตัวที่สองกันบ้างนะคะ แปรงสีฟันอิเล็กทรอนิกส์จาก realme ตัวนี้จะเป็นยังไงขอแกะเลยแล้วกันนะ นี่คาดไม่ถึงเลยนะคะว่า realme จะทำเป็นแปรงสีฟันออกมา แปรงสีฟันไฟฟ้าแบบเนี้ย อ่ะมา งั้นเดี๋ยวมาดูข้างใน แกะเลยฟึบตัวนี้นะคะ สเปคด้านหลังเขาบอกว่ามันจะสั่น สามหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาทีนะคะ ด้วย High Frequency Sonic Motor เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของที่เป็นขนแปรงดูปอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำลายแบคทีเรียได้เก่งมากๆ แล้วก็มีความบางนะคะตัวหัวแปรงเนี่ยบางอยู่ที่ สามจุดห้า มิลเท่านั้นเองค่ะ ชาร์จครั้งหนึ่งเขาบอกว่าใช้งานได้ตั้ง เก้าสิบ วัน เออ แล้วก็มีโหมด สี่ โหมดให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มี Quick Wireless Charging ด้วย อ้าว ดูข้างในดีกว่า นี่ มาแล้ว โอ้ ดูดี จะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานพวกแปรงไฟฟ้าแบบเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะ จะใช้กับตัวนี้แหละค่ะ เขาบอกว่ามีหลายคนบอกนะว่าใช้อย่างนี้แล้วมันค่อนข้างจะสะอาดกว่าเวลาเราแปรงปกตินะคะ ดูในกล่องมีอะไรอีก ในกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นตัว wireless charge เนาะ แต่ถ้าชาร์จหนึ่งแล้วใช้ครั้งหนึ่งแล้วได้นาน เก้าสิบ วันแบบนี้อุ้มว่าไม่ค่อยไม่ค่อยน่าห่วงค่ะ นี่ที่ชาร์จเป็นอย่างนี้ หัวด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี นะคะ เป็น ยู เอส บี แล้วก็อีกด้านหนึ่งสามารถที่จะวางใส่ไปได้เลย เพราะมันเป็น wireless charge อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ ฟึบ อ่า อีกกล่องหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย เป็นหัวแปรงแน่เลย เขาบอกว่ามีหัวแปรงมาให้เลือกสองแบบนะคะ แบบแรกคือแบบ regular แต่ถ้าใครชอบแบบนุ่มๆหน่อยนะคะ เขาแนะนำแบบที่เป็น sensitive แบบนี้ อ่ะ แกะเลยแล้วกัน ดูสิ อันนี้ อ่า มีตรงที่ปิดมาให้ด้วย อันนี้เป็นแบบ sensitive นะคะ เดี๋ยวขอจับเลยแล้วกัน เดี๋ยวต้องเอาไปใช้อยู่แหละ ก็นุ่มๆ นุ่มๆ อันนี้จะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ อีกอันนึงที่เป็น regular อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา ขึ้นอยู่กับใคร hardcore แค่ไหนเนาะในการแปรงฟัน ปึ๊บ อ่า ใช่ ตัว ตัว regular มันก็จะแบบรู้สึกกระด้างกว่า แต่บางคนก็ชอบใช้แบบนี้แปรงนะคะ เลือกได้ทั้งสองแบบเลยนะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ดึงหัวด้านบนมันออกแบบนี้ เฮ้บ แล้วสมมุติเราอยากได้หัวแบบไหนนะคะ เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คือประกอบแล้วนะคะ เอ้ย โอ้ย สั่นมาก สั่นมาก เออ นี่แหละสมที่เขาบอกนะคะ ว่าความถี่สูงจริงๆค่ะ กับตัวเอ่อ Sonic Electronic Toothbrush ตัวนี้จาก Realme นะคะ อันนี้เป็นแค่แบบ soft เองอะกดไปก็จะเป็น อันนี้เป็นแบบ soft นะคะ แบบ clean อ่า แล้วก็จะเป็นโหมดนะคะ เลือกได้ทั้งหมด สี่ โหมด เดี๋ยว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันหลังจากที่เอาไปใช้งานแล้ว วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเนาะ ทำความสะอาดก็ง่ายๆเหมือนกัน ก็สามารถที่จะดึงออกมา แล้วก็ใส่แปรงอีกแบบหนึ่งที่ชอบนะ หัวแปรงที่ชอบเนี่ย ใส่ลงไปได้แบบนี้เลย เออ ดีจังเลยอะ่ะ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้อุ้มจะลองไปใช้งานก่อนเป็นคนแรกๆในประเทศไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวกันให้ดูอีกทีนึงว่าคุ้มไหมน่าซื้อหรือเปล่า แล้วฟันเนี่ยจะขาวสะอาดขึ้นหรือเปล่านะคะอ่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วกับทั้งตัวนี่เนาะแปรงสีฟันก็จะเป็น realme m วัน นะคะ Sonic Electronic Toothbrush นะคะ ตัวนี้แล้วก็นาฬิกา Realme Watch S Pro ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปใช้งานจริงๆ แล้วจะพามารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าทั้งสองตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวพบกันวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ